สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ ซึ่งสมัยจะมาบอกกล่าวมาพูดคุยกับแต่ละลัคนาราศีว่าในช่วงกลางเดือนสิงหาคมปี 2566 นี้ ก็จะมีจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นในดวงชะตาค่ะ เนื่องจากว่ามีดาวได้ทำการโคจรยกย้าย และดาวหลายดวงก็โคจรวิปริตด้วยนะคะ ดาวหลักๆนั่นก็คือดาวพระอาทิตย์นั่นเองค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมองโดยภาพรวมนะคะว่าจุดเปลี่ยนที่จะเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนนั้นมีอะไรบ้าง สิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับคืออะไร ข้อดีคืออะไรนะคะ มาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ว่าในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2566 นี้ ในช่วงที่เกิดจุดเปลี่ยนของดวงชะตานั้นจะมีอะไรที่เป็นข้อดีและจะมีอะไรที่เป็นข้อควรระมัดระวังสำหรับตัวคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะจุดเปลี่ยนในเดือนสิงหาคมปี 2566 นี้จะเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนนะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่ดาวพระอาทิตย์จะได้ทำการโคจรยกย้ายราศี แล้วก็จะเป็นช่วงที่ดาวหลายดวงได้ทำการโคจรวิปริตด้วย ไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธ ดาวพระเสาร์ ดาวพระพฤหัส ซึ่งจะทำการโคจรวิปริตในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะมันก็จะมีทั้งมุมที่ดีและมีทั้งมุมที่ต้องระมัดระวัง เรามาเช็คในแง่ดีกันก่อนนะคะสำหรับแง่ดีของชาวลัคนาราศีกรกฎนั่นก็คือเรื่องของการเงินการทองค่ะ ใครที่ติดขัดในด้านการเงินการทอง คุณก็จะหาทางออกทางแก้ได้ บางคนกู้ได้ยืมได้นะคะ บางคนยืมจากญาติยืมจากคนในครอบครัว ก็ได้รับการช่วยเหลือบางคนไปขอกู้ธนาคาร หรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆ ก็มีเกณฑ์ที่จะกู้ได้กู้ผ่านเนี่ยค่ะจะมีเรื่องของการเงินที่มันหมุนได้ดีมากขึ้นโฟลว์ได้ดีมากขึ้นบางคนอาจจะไปกู้เพื่อที่จะต่อยอดกิจการขยับขยายกิจการก็มีเกณฑ์ที่จะกู้ได้บางคนกู้เพื่อซื้อบ้านซื้อรถก็มีเกณฑ์กู้ได้นะคะการเป็นหนี้ไม่ใช่สิ่งเสียหายเพียงแต่ว่าเราต้องดูว่าเงินที่เราเป็นหนี้นั้นมันเป็นหนี้เกี่ยวกับอะไรเราเอาไปใช้ทำประโยชน์ในด้านใด เพียงแต่ว่าอย่ากู้มาเพื่อเอาไปใช้ฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายแบบนั้นไม่ได้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎประการต่อมาข่าวดีก่อนเลยนะเรื่องต่อมาคือเรื่องของโชคลาภค่ะอันนี้เด่นมากนะคะคุณอาจจะได้รับโชคฟลุกๆทางด้านการเงินซึ่งคำว่าโชคเนี่ยไม่อยากจะให้คุณมองแค่การเงินนะแต่มันมีเกณฑ์ที่จะได้เหมือนกันคืออาจจะได้เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้หรือเป็นโชคที่มาจากการช่วยเหลือก็ได้นะคะอยู่ดีๆคุณเดือดร้อนมากคุณหาทางออกไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการงานก็อาจจะมีคนกลุ่มหนึ่งหรือว่าคนคนหนึ่งเข้ามาคลิกชี้เส้นทางให้กับคุณมาหาทางออกให้กับคุณได้ทันเวลาพอดีแบบนี้ก็เป็นไปได้หรือใครที่เป็นชาวกรกฎค้าขายอยู่หรือทำบริษัทแล้วรู้สึกว่าช่วงนี้มันเงียบๆนะคะรู้สึกว่าการค้าการขายมันไม่คล่องซบเซาลงก็อยู่ดีๆอาจจะมีออเดอร์ใหญ่ออเดอร์ขนาดที่แบบเป็นเม็ดเงินเยอะๆเข้ามาอย่างนี้ก็ได้นะคะทำให้คุณได้ครึกครื้นหรือกระตือรือร้นหรือมีความ active มากยิ่งขึ้นมันอาจจะเป็นโชคลาภในแง่ของการทำงานอย่างที่สมัยยกตัวอย่างไปก็ได้นั่นเองนะคะนี่เป็นข่าวดีใน2เรื่องสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงที่เกิดจุดเปลี่ยนของดวงชะตาแบบนี้ก็ได้นะคะและข้อที่ควรจะต้องระมัดระวังสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเลยนั่นก็คือเรื่องของความสงสารเรื่องของความเห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะมันจะทำให้คุณเดือดร้อนนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณเจอกับปัญหาก็ได้อาจจะมีญาติพี่น้องเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณอาจจะมีเพื่อนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณในเรื่องของการเงินคุณเองก็ยังไม่เข้มแข็งยังยืนไม่ตรงในเรื่องของการเงินกลับกลายเป็นว่าคุณเห็นอกเห็นใจเขาคุณสงสารเขาคุณเกรงใจเขาอะไรอย่างเงี้ยด้วยเหตุผลใดก็ตามค่ะพอไปหยิบยื่นมือเข้าไปช่วยเขาก็นัดว่าเขาจะคืนวันนั้นวันนี้ปรากฏว่าเขาไม่ได้ทำตามนัดปรากฏว่าเขาหายเงียบไปเลยมันก็ทำให้คุณเดือดร้อนเกิดจุดเปลี่ยนเกิดความหักเหในด้านการเงินก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคำว่าการเงินดีมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่เสียเงินนะมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะถูกหลอกถูกโกงนะคะด้วยความที่คุณสงสารเห็นใจหรือเกรงใจหรือกลัวเขาว่ากลัวเขาติฉินนินทาที่เราไม่ให้นะคะพอเราไม่ให้ไปคนอื่นก็จะมานินทาเราว่าทำไมเราไม่ช่วยเหลือญาติพี่น้องหรือไม่ช่วยเพื่อนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันด้วยเหตุผลหลายๆอย่างแล้วพอคุณตัดสินใจช่วยไปมันก็เกิดความเสียหายตามมาต้องดูให้ดีนะสำหรับเรื่องนี้นะคะเงินเงินทองทองไม่เข้าใครออกใครนะสำหรับชาวกรกฎก็อยากจะฝากเตือนกันไว้ประการต่อมาค่ะที่จะเป็นจุดเปลี่ยนในแง่ลบของชาวกรกฎนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุหลายๆคนนะคะทำงานเหมือนเดิมไม่ได้ด้วยเนื่องจากปัญหาทางสุขภาพไป active เหมือนเดิมไม่ได้ลุยลูกค้าเหมือนเดิมไม่ได้ นะคะลุยต่างจังหวัดหรือว่าเดินทางไปทำงานได้คล่องตัวปกติคือแบบเดินทางบ่อยมากขับรถบ่อยมากแต่ตอนนี้สุขภาพมันไม่เอื้ออำนวยหลายสิ่งหลายอย่างมันก็เปลี่ยนไปนี่ก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของคุณเช่นเดียวกันหรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะคะอาจอุบัติเหตุเช่นอะไรบ้างนะคะอุบัติเหตุการเฉี่ยวชนต่างๆนานานะคะคุณต้องไปซ่อมแซมให้รถคู่กรณีหรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะต้องรักษาตัวหรืออะไรก็ตามแต่ค่ะนะสมัยไม่อยากจะพูดไปในแง่ที่มันลบจนเกินไปเดี๋ยวชาวลัคนาราศีกรกฎจะเครียดเอาไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเจออุบัติเหตุใหญ่หรืออะไรนะคะเพียงแต่ว่าอยากจะให้เตือนอยากจะมาบอกมาเตือนกันไว้นี่คือจุดประสงค์ของคลิปนี้การดูดวงนั้นก็ดูเพื่อเป็นการวางแผนเพื่อที่จะได้ระมัดระวังป้องกันไม่ให้สิ่งร้ายๆมันเกิดขึ้นกับคุณแต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วคุณก็ควรที่จะรู้วิธีการรับมือนั่นเองนี่คือจุดประสงค์หลักของการพยากรณ์นะคะประการต่อมาสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของคนค่ะยังไว้ใจคนใกล้ตัวไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกถูกโกงมีเกณฑ์ที่คนใกล้ตัวนี่แหละอาจจะเป็นตัวการสำคัญทำให้คุณเดือดร้อนเข้ามาทำให้คุณยุ่งยากใจนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานญาติสนิทมิตรสหายลูกหลานคนในครอบครัวพ่อแม่คู่รักคู่สามีคู่ภรรยาเพื่อนที่รู้จักกันมานานต้องระมัดระวังเรื่องคนให้มากสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในระยะนี้นะคะชาวกรกฎอย่าไว้ใจใครชาวกรกฎถ้าจะทำอะไรที่มันสำคัญสำคัญอย่างเช่นธุรกรรมทางการเงินการโอนต่างๆให้ทำเองนะอย่าไว้วางใจคนอื่นนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะเตือนกันไว้ค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกรกฎทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ